Initiating system one. System one loaded.
หนึ่งหกเก้ากับถนนนี้เราจะทำทันที พี่น้องประชาชนต้องการมากที่สุด ผมผมไม่มองไม่ไม่มองเรื่องการเมืองมองมองมามองเรื่องการบริหารของว่าเราจะทำไง ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีแต่พรรคการกันที่นั้นเท่านั้นที่จะอยู่ได้อยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดไป
ถ้าพูดถึงรถหนึ่งหกเก้าเนี่ยคือคือจริงๆไอ้รถหนึ่งหกเก้าเนี่ยถ้าพูดจริงๆมันก็เป็นปัจจัยที่คล้ายๆ
พี่น้องประชาชนต้องการมากที่สุด
ใช่
แต่ว่าเรา
แล้วแล้วเราจะแก้ยังไงตรงนี้
แก้ยังไงก็มันไม่มีแผนในงบประมาณ ไม่มีแผนการซื้อ เราก็ต้อง
ไม่แล้วปีต่อไปล่ะ
ไม่เราก็จะมาเริ่มปรับปรุงแผนแต่มันแทนที่ว่าเราบอกว่าเราเข้ามาถึงเราจะทำเลย
แล้วปี อ๋อ ต่อเนื่องได้เลย
ต่อเนื่องได้เลยมันกลับต่อเนื่องไม่ได้เพราะที่ผ่านมา
อืม อืมมันไม่อยู่ในแผน
เขาเช่าแล้วขณะนี้เขาก็ยึดคืนรถกลับไปหมดเดี๋ยวนี้รถทั้งจังหวัดอุบลมีเพียงแค่สิบสี่คัน
อืม
ทั้งหมดมันจะบริการได้ไงล่ะรถสิบสี่คัน
ไม่ไม่ถ้าเป็นมุมมองถ้าเรามองเนี่ย
ผมผมไม่มองไม่ไม่มองเรื่องการเมืองมองมองมามองเรื่องการบริหารของ
อืม
ว่าเราจะทำไงเดี๋ยวนี้เราก็ให้ทางฝ่ายบริหารพยายามแก้ไขว่าศึกษากฎหมายว่าระเบียบมันจะไปไงรถหนึ่งหกเก้านี้ ผมจะยังดำเนินการต่อและจะทำให้ดีที่สุด พอเข้ามาถึงมารับงานเป็นผู้บริหารแล้ว เราได้ตรวจสอบและพบว่าปัญหาต่างๆของเรา มันติดขัดตรงที่ว่ามันไม่มีแผนงบประมาณที่จะรองรับให้เราสามารถจัดสรรให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงที ทีมงานฝ่ายบริหารของเราก็พยายามศึกษาหาแนวทาง จนได้ทราบว่าเราจะต้องเพิ่มแผนปรับปรุงแผนแล้วก็ ทำ เอ็ม ยู ต่างๆร่วมกับรพสตหรืออะไรต่างๆเราจะทำให้มันจนได้ครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับปากพี่น้องประชาชนไว้
การพัฒนาจะมีการเมืองมาเกี่ยวข้องไหมครับ
วันนี้ไม่มีการเมืองไม่มีพรรคการเมืองไหนที่เข้ามาในองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีแต่พรรคการกันที่นั้นเท่านั้นที่จะอยู่ได้อยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดไป อุบลราชธานีเรานี่เสียโอกาสมาสิบกว่าปีที่ผ่านมา ไม่มีการพัฒนาด้าน ขนส่งมวลชนต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทางหรือ ระบบสาธารณูปโภค ผมเรียนพี่น้องว่า ช่วงที่ออกรณรงค์หาเสียงนั้น ได้ออก แทบทุกหมู่บ้านเราให้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่ผมเรียน เลยครับว่า ภายในปีสองปีนี้ เราน่าจะเห็นถนน คอนกรีตทุกหมู่บ้านทุกตำบล อาจจะ หรืออาจจะเต็มพื้นที่ก็อาจเป็นไปได้ครับ ผมเรียนว่าจะทำทุกอย่าง ตามที่พี่น้องให้ความหวังและฝากไว้